น้ำตาลณัชชา ลูกสาวตั๊ก มยุรา เปิดใจเต็มๆ เคลียร์ดราม่า ท้องไม่มีพ่อ ตกเป็นประเด็นถูกจับจ้องมาตลอดวันที่ผ่านมา สำหรับน้ำตาลณัชชา ลูกสาวคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่ ตั๊ก มยุรา หลังเธอโพสต์ภาพคู่กับเด็กน้อยหน้าตาน่ารักน่าชัง ซึ่งต่อมาเธอออกมายอมรับว่าเป็นลูกชายตัวเองชื่อว่าน้องทีเค จนเป็นประเด็นตามมาว่าน้ำตาลแต่งงานเมื่อไหร่ ทำไมสังคมไม่รู้ หรือว่าจริงๆท้องไม่มีพ่อ จนทั้งเจ้าตัวและคุณแม่อย่างตั๊ก มยุราต้องออกมาชี้แจงกันใหญ่โต ล่าสุดน้ำตาลออกมาเปิดใจอีกครั้งผ่านทางรายการ เอ พี โอ พี Today ทางช่องอมรินทร์ทีวียืนยันว่าไม่ได้ท้องไม่มีพ่อเพียงแค่หลังคลอดน้องทีเคมาได้สามเดือน ตอนเองตนเองได้ขอยุติความสัมพันธ์กับทางฝ่ายชาย เนื่องด้วยปัญหาส่วนตัวที่ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อย ไม่อยากให้กระทบกับสุขภาพจิตของลูก ในส่วนของอดีตสามีนั้นเป็นชาวฮ่องกง คบหาดูใจกันมานานกว่าสามปี ก่อนที่จะตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่กัน ขณะที่ทางครอบครัวของตนและครอบครัวฝ่ายชายรับรู้กันมาตลอด ไม่ได้มีการปกปิดแต่อย่างใด รวมถึงก่อนที่ตนเองจะตั้งท้องก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงเล็กๆ แต่ไม่ถึงขั้นงานแต่ง เป็นการบอกให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้ว่าเราทั้งคู่จะใช้ชีวิตด้วยกัน แต่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส เมื่อถามว่าทางคุณพ่อคุณแม่ได้ให้คำแนะนำอะไรบ้าง สาวน้ำตาลยอมรับว่าที่ผ่านมาตนเองไม่เคยพูดเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง เพราะกลัวว่าครอบครัวตนจะมองฝ่ายชายไม่ดี ซึ่งตนเองเพิ่งจะมาบอกคุณแม่ช่วงที่ตัดสินใจเลิกราแล้ว โดยท่านทั้งสองก็เคารพในการตัดสินใจของเรา เพราะมองว่าสิ่งที่เราเลือกคงจะดีที่สุด ส่วนพัฒนาการของน้องเทเค ตอนนี้ก็แฮปปี้อารมณ์ดี หัวเราะทั้งวัน ภาพรวมคือเลี้ยงง่าย ไม่ค่อยงอแง ฟันน้ำนมก็เริ่มขึ้นมาบ้างแล้ว ขณะที่คุณแม่ตั๊กก็เห่อหลานมาก แวะเวียนมาหาน้องบ่อยๆ ท้ายสุดสาวน้ำตาลก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจ และทุกข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจส่วนตัวอ่านทุกข้อความที่ส่งมา